สวัสดีครับ วันนี้ทาง AcmeDevice นะครับ เราจะมา test servo ของ Inovance นะฮะ โดยใช้ตัว Direct Motor นะฮะนะฮะ เป็น Turntable นะครับ ตัวนี้นะฮะ โมเดลนะฮะ Max Speed เนี่ย ห้าร้อย RPM นะฮะ สิบจุดห้า นิวตันเมตรนะครับ ขับกับไดตัวนี้นะครับ Single Phase สองร้อย โวลต์นะฮะ เป็นโมเดล IS หกสองศูนย์ พี นะครับ อ่า ผม test เป็นโหมด Position แล้วก็ใช้เป็น Multi Multi Position นะ ก็คือกำหนดตำแหน่งไว้ในไดแล้วก็สั่งเป็นบิตดิจิตอลเข้าไปนะฮะ นี่ผมสั่งแบบหนึ่งตำแหน่งนะ อ่า ผม home ก่อนนะฮะ ผม home โดยใช้ Pulse Z ของตัวมอเตอร์นะฮะ แล้วก็ offset มัน ตรงนี้ offset เนี่ยเราเราตั้งได้อยู่ที่ parameter H ศูนย์ห้าสามหกนะฮะ H ศูนย์ห้าสามหกอ่า เดี๋ยวผมติ๊ก ศูนย์ห้าสามหก H ศูนย์ห้า อ่า ตัวนี้นะฮะ Mechanical Home Offset นะฮะ ผม offset ที่ แปดพัน แปดพัน เพาของ encoder นะฮะ สังเกตนะฮะ ที่ monitor สาม อ่า absolute position counter นะฮะ แปดพัน เพา อ่า ผมลอง home อีกทีนะฮะ สังเกต จะวิ่งนะ แล้วก็ถอยกลับตรงนี้ ทีนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ จาก แปดพัน อาจจะเป็นแค่ แค่ ห้าร้อย ก็ได้นะ เพื่อให้ ให้ ให้ตรงกับตัว mechanic ที่เราใช้งานหน้างานจริงนะฮะ ผมตั้ง ห้าร้อย นะ ดู เมื่อกี้ offset อยู่ที่ แปดพัน นี่เปลี่ยนเป็น ห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ write or select นะฮะ แค่พารามิเตอร์เดียว อ่า เมื่อกี้มัน offset ที่ แปดพัน นะฮะ ผม home ใหม่ อ่า อ่า สังเกตจะถอยกลับนิดเดียว เพราะว่า offset ที่ ห้าร้อย เพา ดูในมอนิเตอร์สามนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือประมาณ ห้าร้อย เพา อ่า ห้าร้อย เพานะ ตรงนี้ตั้งได้ แต่ถ้าตั้ง แปดพัน เนี่ย เหมือนผมจะมองตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะวิ่งกลับมาตรงนี้เลย ผมตั้ง แปดพัน เหมือนเดิมนะฮะ ไอ้นี่ขึ้นอยู่กับหน้างานที่เป็น mechanic นะฮะ พัน ร้อยสิบ ร้อยพัน ปุ๊บ อะไรออก อ่า ผม home ใหม่นะฮะ สังเกต ไอ้นะ home เจอ pulse Z วิ่งกลับมา แปดพัน เพา ตรงนี้ ทีนี้ผมตั้งไว้ตรงที่ระยะการเคลื่อนที่ก็คือ H หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง H H หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
ใส่ลังเลยเหรอ
H หนึ่งหนึ่งสองก็คือ
ของใครของมันใช่ไหม
นี่นะฮะ หนึ่ง เอส ที displacement นะผมตั้ง เก้าร้อย เพาต่อ step นะฮะอ่ะโทษ เก้าพัน เพาต่อ step นะฮะ ในหนึ่งรอบเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งรอบของ servo ตัวเนี้ย ที่ตั้งไว้คือ สามหมื่นหกพัน เพาต่อหนึ่งรอบนะถ้าตั้ง เก้าพัน เนี่ย เดี๋ยวนะ เก้าพัน สามหมื่นหกพัน อ่าหาร เก้าพัน มันจะได้สี่ position นะฮะสี่ตำแหน่งอ่าเมื่อกี้ผม home แล้วนะ home ก่อน home ใหม่ วิ่ง อ่าสั่ง input เห็นนะ สี่ตำแหน่งนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายเพานะเรากำหนด position ไว้ในไดเลย พี แอล ซี ก็มามาเฉพาะเป็น input ดิจิตอลธรรมดา อ่าทีนี้ผมลองเปลี่ยนใหม่นะฮะ อ่า จากสี่ตำแหน่งให้เป็นแปดก็เปลี่ยนจาก เก้าพัน ตรงนี้ให้เป็น สี่พันห้าร้อย นะก็จะได้แปดตำแหน่งนะ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ write or select ก็คือ write เฉพาะที่ที่เรา select ก็คือที่ติ๊กถูกไว้นะอ่ะ อ่ะ home ใหม่นะ home ดู เออ ทีนี้มันจะเคลื่อนที่ครั้งละ สี่พันห้าร้อย เพานะ ก็คือ แปดตำแหน่งต่อรอบ นะ ส่วนเรื่องความเร็วแล้วก็แรมเนี่ยเราก็กำหนดได้นะมันจะมีให้กำหนดอยู่ตรงที่เอ่อ H H หนึ่งหนึ่งสี่ ก็คือความเร็วแล้วก็ H หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ยก็คือ Accel time Decel time นะ อ่าลองดูลองเปลี่ยนจาก สี่พันห้าร้อย นี้เป็น หมื่นแปดพัน นะฮะ หมื่นแปดพัน ก็จะเป็นหมุนครั้งละหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
เดี๋ยวท้องแตก
นะ
เดี๋ยวตีตี
ครับ จริงๆมันใช้ได้หลายโหมดนะเป็น CAN ก็ได้ สี่แปดห้า ก็ได้แล้วก็ position speed อ่า torque ได้หมดเลยนะฮะตัวนี้